อยู่กันสองคนเนาะก็ช่วยกันทำมาหากิน แล้วก็มีหลาน มีหลานอีกคนเนาะหลาน4 ขวบนั่นเนาะ ตอนแรกก็ รับจ้างเปิ้นเนาะรับจ้างตีไปโต๊ะจีนนะจ๊ะ ไปช่วยเปิ้นเด็ดผักพ่องอะหยังพ่อง ถ้าเปิ้น อย่างไปงานปอยงานศพนี่เนาะ ถ้ามีคนเสิร์ฟเขาก็ไปช่วยเปิ้นเสิร์ฟเสิร์ฟเสร็จเปิ้นกินเสร็จเขาก็เก็บเก็บเก็บมาเปิ้นคือถึงวัน300 300พอ ตกเย็นมาเปิ้นก็ห่อข้าว กลับตัวเขาก็ไม่ได้ซื้ออีนะเจ้าแต่มาช่วงโควิดเนี่ย แล้วก็เจ้านายเปิ้นติเปิ้นโต๊ะจีนนั่นเนาะเปิ้นก็บ่มีงานเนี่ยนะเจ้าเปิ้นก็บ่ฮู้จะเอาหยังมาจ้างเฮาเนาะ เนี่ยอย่างที่เฮาถ้าเฮาบ่ได้ทำงานเนี่ยเฮาจะเอาปัญญาที่ไหนมา จ่ายมานี่เปิ้นนี่นะ ท้อนะท้อท้อแบบ ให้ตายมันป๊นๆไปเหียเนาะ
ป้าเบิ้มกับวัย 65 ปี ที่ทุพพลภาพทางการได้ยิน อาศัยอยู่กับน้องสาวและหลานชายวัย 4 ขวบ โควิดได้ทำลายทุกสิ่งในชีวิตลง เมื่อข้าวสารถุงสุดท้ายที่กำลังจะหมดลง และนายจ้างโต๊ะจีนที่เคยจุนเจือช่วยเหลือทั้งน้องสาวและป้าเบิ้ม ก็มีสภาพที่ไม่แตกต่างกันมากนัก ทุกวันนี้ป้าเบิ้มอาศัยเบี้ยยังชีพคนพิการเดือนละ 1,400 บาท หล่อเลี้ยงทั้ง 3 ชีวิต และอาศัยสวนผักเล็กๆ หน้าบ้าน เด็ดใบเอามากินแทบทุกมื้อ ภาวะที่ขัดสนที่สุดทำให้ป้าเบิ้มและน้องสาว มืดมนหนทางที่จะก้าวเดินต่อไป สองคนพี่น้องยอมอดมื้อกินมื้อ เพื่อให้หลานชายได้อิ่มท้อง
หลานก็ป้อหลานนี่นะแล้วสองคนพี่น้องเนาะก็มู่ไปเปิ่งไผเนาะ พอดีตักไป ไอ้น้องนั่นก็ตักไปเปิ้นว่าเปิ้นจะแจกแกงโฮะไอ้เนาะก็เลยตักไป ก็จะไปเอาแกงโฮะเนาะ แล้วพอดีนักข่าวนะที่สองคนน่ะเปิ้นก็เข้ามาหาไอ้เนี่ยเจ้า
หนทางข้างหน้าที่มองไม่เห็นลู่ทางเพื่อจะเดินไปข้างหน้า ป้าเบิ้มตัดสินใจให้น้องสาว ติดต่อกับนักข่าวเพื่อขอความช่วยเหลือ เพียงแค่สอบถามถึงตำแหน่งของตู้ปันสุข ด้วยหวังว่าเพื่อจะมีตู้ปันสุขดังเช่นที่เคยมีในครั้งก่อน หลงเหลือสักตู้ในจังหวัดลำปาง เพื่อจะเดินทางไปหยิบอาหารมาต่อลมหายใจให้กับทั้งสามชีวิต
จ้าจ้าโอ้โหนี่มาให้กำลังใจเหรอ
ในยามที่ชาวบ้านเดือดเนื้อร้อนใจกับสภาวะของสังคมที่ไม่ปกติสุข การประสานใจให้เป็นหนึ่งเดียวของทุกภาคส่วนได้ถูกบูรณาการร่วมกัน ทั้งสื่อมวลชนและฝ่ายปกครองเพื่อสร้างการเยียวยาให้เกิดขึ้น ไม่นานนัก เรื่องก็ถึงจังหวัดลำปาง โดยนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ได้มอบหมายให้นายจำลักษณ์กันเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เดินทางลงพื้นที่เพื่อเข้าช่วยเหลือ พร้อมกับนายณรงค์ฤทธิ์นุปิง ผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดลำปาง กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพิชัย และอีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อันนี้นี่ท่านจัดหางานท่านไปหางานให้แล้วนะ
เจ้าน้องได้ทำงานแล้วโอ้ยดีใจเจ้า
เนี่ยทุกคนเป็นห่วงนะท่านนายกเทศมนตรีนะ
เจ้า
อันนี้ท่านกำนันท่านผอ.ไร้ที่พึ่งนะนี่เมื่อวานบอกให้รีบมาเลย
เจ้าคนมาตั้งแต่วานแล้วเจ้า
เขากลัวอดข้าวเนี่ยผอมแย่เลยเนี่ยนะ
ท่าน ครับวันนี้ทางส่วนราชการจังหวัดลำปางโดยท่านจำรักกันเพชรก็ได้มาให้กำลังใจแล้วมามอบของอุปโภคบริโภคนะครับในส่วนของศูนย์คุ้มครองคนไร้พึ่งจังหวัดลำปาง สังกัดกรมพัฒนาสังคมสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับก็ได้สงเคราะห์ เงินช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะครับ ในการบรรเทาในช่วงที่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานนะครับจำนวน 3,000 บาทนะครับโดยโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับกรุงไทยใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากได้บรรเทาแล้วนะครับทางในส่วนของจัดหางานก็วันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของ ครอบครัวคุณพรนิภาก็คือได้มีงานทำแล้วนะครับ
สำนักงานจัดหางานได้จัดหาตำแหน่งงานให้นางพรนิภาผู้เป็นน้องสาวของป้าเบิ้มให้ได้มีงานทำโดยได้รับการบรรจุเข้าทำงานวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ณ สวนอาหารปางหลวงการ์เด้นลำปาง ตำแหน่งงานแม่บ้าน โดยได้รับค่าจ้างเดือนละ 9,450 บาท และมีสวัสดิการ มีประกันสังคม มีชุดฟอร์มพนักงาน และอาหาร2มื้อ ส่วนป้าเบิ้มนั้น สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางได้ให้ขึ้นทะเบียนขอใช้สิทธิตามมาตรา 35 และจะดำเนินการประสานนายจ้าง สถานประกอบการเพื่อให้การช่วยเหลือรับสิทธิตามมาตรา 35 ต่อไป เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน
ต้องขอบคุณทั้งสื่อมวลชนด้วยนะฮะที่ได้กรุณาได้แจ้งให้ส่วนทางผมได้ทราบนะครับ กราบขอบคุณท่านทางสวนอาหารปางหลวงการ์เด้นลำปางนะฮะซึ่งอยู่ด้านนอกเนี่ย นะได้ความกรุณารับคุณ พรทิพาปัญญานะฮะ นี่ได้เงินเดือน 9,450 บาทเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็มีสวัสดิการมีประกันสังคมเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะไปขอบคุณเขานะฮะที่ได้ให้ความกรุณา มีชุดฟอร์มพนักงานมีอาหารให้กินฟรี2 มื้อนะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่าน จัดหางานนะฮะ ที่ได้ให้ความกรุณาในเรื่องของ ประสาน หน่วยงานภาคเอกชนนะฮะท่านทิติมานราพงศ์นะฮะวันนี้เป็น ทีมงานที่เข้มแข็งของจังหวัดเรานะครับ ถ้าเรา ไม่มีนอกรูปแบบไปประสานงานก็คงจะทำงานระบบราชการคงจะแก้ปัญหาได้ช้านะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนเลยฮะที่ได้ความกรุณา นะครับเพราะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ ท่านพบเห็นปัญหาคนไร้ที่พึ่งคนมี ประสบภาวะเศรษฐกิจอะไรเงี้ยก็แจ้งมาได้เลยนะครับทางจังหวัดลำปางเราก็พร้อมที่จะดูแลให้พี่น้องประชาชนได้มีความสุข อยู่ในบ้านเราอย่าง เอื้ออาทรกันนะครับ แล้วก็เราจะไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังนะครับต้องขอบคุณทุกท่านด้วยครับ
เจ้าขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกท่านที่มาช่วยเหลือเนี่ยเจ้า บอกว่าจะ อู้จะได้เป็นอันนี้เนาะ ขอบคุณที่สุดขอบคุณมากๆเลย